เอาเยี่ยวออกก่อน เยี่ยวกัน มาเอาปีพีออก ดอลล่าว่าไงคะลูก ค่ะ โอเคโอเคมาม่าเอาปีพีชูชีออก ที่มามาม่าก่อนลูก โอเคนะ นี่ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดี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  ดีดีดีนะคะ ได้เวลาทำความสะอาดก่อนนอนแล้วค่ะ ยุง ดอลล่าไหมลูก ดอลลาร์ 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 โอเคเดี๋ยวขอควักอึก่อนค่ะ บีบฉี่ควักอึเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวทาครีมให้หน่อยนึง นะคะ มีแผลนิดนึงค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนที่น้องเดินลากขา ไปหาแม่ค่ะ ยังแผลยังไม่หาย นิดเดียวค่ะใกล้หายแล้ว เริ่มแห้งแล้วค่ะ ถ้ากางเกงหลุดนะคะน้องจะมีแผลถลอกถ้ากางเกงไม่หลุดก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ตู้ของชูชิโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย อันนี้เอ่อ ยังไม่ใส่แพมเพิร์สให้ลูก ใส่แพมเพิร์ส ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะเดี๋ยวมาม่าใส่แพมเพิร์สให้ แต่งตัวเตรียมตัวขึ้นข้างบนค่ะ เตรียมตัวขึ้นนอน อันนี้แพมเพิร์สที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะเนี่ยค่ะ น้องใส่ได้พอดีเลยค่ะ จะใส่ อ้าว หางเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ รอแป๊บนึงนะคะ ยังไม่ต้องพลิกตัวนะลูก มาม่าอย่ามาม่าพลิกตัวเอง มาม่าทำเองนะคะ หนูไม่ต้องช่วยนะ น้องรู้งานน้องจะพลิกตัวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก เดี๋ยวแม่แม่ค่ะ แม่ใส่กางเกงให้ก่อนนะคะ เอาพลิกไปนู้น เอาพลิกไปนู้น อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อ่ะ มาเลย อุ้ย คนเก่ง คนเก่งของมาม่า รู้หน้าที่เนี่ย อ่ะ พลิกกลับมา พลิกกลับมา พลิกกลับมาฝั่งทางนี้อีกหน่อยนึง ฮึบ โอ้ย เก่งจังเลย ตูดน้อยกางเกงก็ลื่นลง ต้องเอาแบบดึงขึ้นสูงๆ แล้วก็เอา แล้วก็ใส่กางเกงทับอีกรอบนึงค่ะ ถ้าไม่ทับไม่ได้ค่ะ หลุด ขนาดใส่กางเกงทับก็ยังหลุดเลยนะคะเนี่ย โอ้ยยุง อโหสิกรรม ยุง เดี๋ยวก่อนหลุดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าค่อยพลิก อ่ะพลิกพลิกพลิกจะพลิกอีกแล้ว อ่ะ อ่ะพลิกพลิก โอเค กว่าจะเสร็จนี่ก็ หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ บีบฉี่ควักอึเช็ดทำความสะอาดทายา ใส่เสื้อผ้า โอ้ยเอ้ย โอเค มาม่าใส่เสื้อให้นะคะ โอเคนะ มาม่าสั่งชุดสีส้มมาให้น้องแล้วค่ะ มีสีส้มละ มีชุดสีส้มแล้ว ชุดหมูเด้งสีส้ม เอ้ย แล้วก็มีโบ มีโบเหมือนชูชิชอบผูกเลยค่ะ หมูเด้ง <laughs> โอเคค่ะ ชุดสีส้มสวยจังเลย หืม ฝั่งนี้ แต่งตัว เตรียมขึ้นข้างบนนอนแล้วค่ะ โอเค มาม่า มาม่ากลับอีกขานึงลูก ขาฝั่งทางนี้ก่อน ขาฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอ้ย อาจารย์เอเสร็จแล้ว อาเสร็จแล้ว อาเสร็จแล้วค่ะ อาเสร็จแล้ว โชว์สิ โชว์ชุดสวย เอฟ ซี สิคะ ชุดหนูสวยไหมคะ ชุดหนูสวยไหม ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวขึ้นข้างบนกันแล้ว ดอลล่า ว่าไงคะลูก ดอลล่าว่าไงคะ ดอลล่าว่าไงคะ ดอลล่าใส่ปะ ใส่ชุดนอนป่ะหนูอะฮะ ไม่ใส่ชุดนอนเหรอลูกปะ ฮะ สวยไหมคะป๊าป๊า สวย สวยไหม ชูชิสวยจังเลย โอเคค่ะ โอเค โอเค ดอลล่า ดอลล่ามาดูชูชิสวยจังเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะอุ้มชูชิขึ้นข้างบนแล้วค่ะ โอเค